บ่ได้ไปสังฆทานมาหลายปีเลย โควิดมาพา โควิดมาพา อืม โควิดมาพา อืม โควิดมาพา อืม อยู่ไส กดแล้วโควิด มันก็บ่มา บ่มาตอนนี้ กำลังฝึก อืม อืม โควิดมาพากิจกรรมส่วนบุญต่างๆขาดไป บุญกฐินบุญพระป่าบุญสังฆทาน ไม่คนร่วมกัน ปีนี้สิ สิเบาบางเนี่ย เห็นบุญทรงรายการมา รายการบุญสังฆทาน ประจำปี แต่ว่าก็บ่ได้ ดอกบอกข่าวกันมาแล้วแต่ผู้ใดสะดวก ญาติโยมผู้ใดสะดวกพระวัดใดสะดวกก็พยายามกัน อืม เราบ่ได้อยากไป ติดจังหวะ <coughs> ว่าง ดังมาตัวโตอยู่ว่า อ๋อ ตัวตั้งหนอกมุนมุนเข้ามาหรอ อืม เสียงบ่ดัง บุญประจำวันของเรากันนี่แหละบุญใส่บาตร วัดไผ่วัดมันบ้านไผ่บ้านมัน บ้านบ้านพ้นทองมีพระยาคงปีนี้ มีบุญ บ่เห็นเลยบ่ได้ร่วมกันนับ สิมี
ข้าน้อยใส่บาตรซื่อ ข้าน้อยบ่ได้ไปวัด ข้าน้อยเลยบ่รู้ค่ะ
บอกมันบิณฑบาตใช่บ่
บิณฑบาตทางบ้านน้อย อั่น อาจารย์ยาผู้เดียวค่ะ
อืมบ่ได้ไปร่วมกันเนาะ
ก็ในบ้านอีกแล้วก็บ้านน้อยส่วนทางนี้อีก
สิมี <coughs> มีแน่ดอก <coughs> จังว่า อืม แถวเฮาพระมีแน่ดอก ตำบลเฮา อะไร ในบ้านเฮานี่ก็สิบกว่าเด้วัดป่าแปดวัดป่าแปด แปดได้เนาะไปแล้วเนาะ น้าหวายบ่มันหาหกอยู่ อืมแปดแปดสิบเก้า เออแปดแปดสิบหกเนาะ หกสิบหกยี่สิบ ยี่สิบกว่า เรียกพระได้ตลอดแถวนั้น ฝนตกก็บ่ได้เศร้าฝนตกก็แข่ง <laughs> ไปบ่ ผู้เฒ่าเฮาว่า ทั้งจะผู้เฒ่าผู้สังกลางคนนี่ล่ะส่วนมากกลางๆไปหาเฒ่า ผู้หนุ่มผู้น้อยหายากแห่งสม วัยรุ่นเด็กน้อยก็นอนตื่นสวยบ่จัก บางทีมันก็ยาก พักก็เป็นเวลา ได้อาศัยผู้เฒ่า ประจำปี อืมน่าแล้วกินข้าวแล้ว <coughs> สิพาไปเบิ่งหม่อง ปลูก กกใหม่ เป็นบุญอันหนึ่งนี่บุญก็เอิ้นว่า บุญได้ทั้งกลางเว้นกลางคืน <laughs> บุญทั้งกลางเว้นกลางคืนมีอยู่เด้ เห็นบ่สร้างท่านบุญได้ทั้งกลางเว้นกลางคืน บุญบางอย่างได้แต่กลางเว้นกลางคืนบ่ได้ บุญบางอย่างได้แต่กลางคืนกลางเว้นบ่ได้ <laughs> แต่บุญตัวนี้บุญพิเศษบุญได้ทั้งกลางเว้นกลางคืน บุญหนึ่งได้ทั้งกลางเว้นกลางคืนคือหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งขุดน้ำบ่อนะ ขุดน่ะสร้างบ่อน่ะหรือว่าสร้าง สร้างน้ำสร้างแหล่งน้ำไว้คนดื่มกินให้นกดื่มกิน ขุดน้ำบ่อภาษาโบราณว่าขุดน้ำบ่อ บุญในทั้งทั้งกลางเว้นกลางคืนเป็นหยัง เพราะว่ามันได้ใส่อยู่ตลอด กลางคืน กลางคืนได้ใส่อยู่บ่น้ำทางท่านว่า หิวน้ำอยู่ในนอกคืนก็ได้เนาะเรียกกันนะเดินทางไกลไปทางไหนหรือว่าอยู่บ้านก็ตาม สิ่งจำเป็นหนึ่งในชีวิตเราคือน้ำ ผู้ใดให้น้ำเป็นทาน แต่สมัยก่อนก็อาศัยกุดสร้างเนาะ กุดสร้างผู้ใดอยากกินก็ไปตักเอา บ่ได้ เสียค่าอหย่างนะ ผู้ใดเป็นผู้ขุดเป็นผู้ให้น้ำชื่อว่าได้บุญทั้งกลางวันกลางคืน แต่ว่ายุคสมัยก็เปลี่ยนไปช่วงนี้ก็ได้ โลกเปลี่ยนไป สังคมเปลี่ยนไปน้ำมันเถื่อกับบ่ได้ อยู่ในบ่อในทางสาธารณะนะ มันเกิดกับเป็นเอามาไว้ในถังเป็นส่วนตัว ถังประปาถังยังไงนะ แต่ว่าผู้ใดได้ร่วม เฮ็ดร่วมสร้างมีส่วนเนี่ยนั่นคือวัดเราเนี่ยสร้างถังประปา ให้คนมาวัดได้กินได้ดื่มพระเณรได้กินได้ดื่มทั้งกลางวันกลางคืน บางทีดึกๆก็ดึกบางทีดึกก็ขึ้นจากน้ำเลยตื่นมา กิน นี่กลางเว้นก็กินกลางคืนก็กิน บ่กินก็อาบก็ใส่แล้ว ยังว่าสิ่งที่ได้บุญนั่นก็เป็นคือคือขุดน้ำบ่อหรือว่าให้น้ำเป็นทาน ที่เราเอามาไว้เห็นบ่อืม บ่ค่อยขาดปานใดดีตัวนั้นไม่ออกเขาถ้าไปเอามาเนี่ย เป็นลักก็ไม่ออกต้องพ้นทองมาละคนหนึ่งเพิ่นเอามาประจำประจำบ่มาเองสั่งมา ซองจอบเบิดก็มา มันก็จะจรมามาสมกันบ่ค่อยขาดปานใดนะ น้ำน้ำสมัยใหม่อยู่ในขวด นี่ได้บุญทั้งกระเวนคืนนี่สิกินบ่ก็ตามบ่กินก็ตามมาตั้งไว้ ได้บุญตลอดเลยผู้ใดอยากได้บุญทั้งกระเวนคือเบิ่งเด้อมันเบิดเก่า ทั้งบ่ค่อยเบิดปานใดดอกพอได้พอได้เล่มอยู่ เพราะยังไงขุดน้ำบ่อมันว่าต่อประปาเนี่ย นี่เฮาก็เฮ็ดมาแน่ล่ะ บุญที่หนึ่งบุญทั้งกระเวนก็คือ บอกให้ฟังว่านั่นกระบวนหัวจักมีหยังอีกสร้างท่านก็ว่า มีอะไร อันที่สอง มาสร้างสถานที่อยู่ก่อศาลา ภาษา ภาษาโบราณภาษาพุทธบ่ก่อศาลา สร้างศาลาสร้างสร้างศาลาสร้างกุฏิสร้างสถานที่สาธารณะเพื่อให้คนได้อาศัย คือบนไปซอยสร้างบ้านสร้างเฮือนให้กันคือจะเป็นสร้าง ย่ำเอาเงินก็เอาย่ำเอาบุญก็เอานะ คือสร้าง คือสร้างสร้างเดี่ยวมาติดกระเบื้อง ผ้าหมูมาบอกหลายคนคือโอ้คือผ้าหมูมาหลายแต่งานน้อยๆนะ อันได้แต่เราเราฝากมันแล้วเราสิสิไปเฮ็ดงานเรา อ่า อันนี้ป้าหมูมาผู้เดียวก็บ่ได้อยู่เลยอยู่โน่นน่ะ ไม่พาลูกน้องมาเบิดเลยทั้งเฮาคนโอ้ เดี๋ยวเราว่าผมผมผมบ่เอาบุญผมเอาบุญแต่ลูกน้องเดี๋ยวแต่อาจารย์ แล้วแต่อาจารย์สิเมตตาคนว่าเออบ่เป็นหยังกันเนี่ย หัวหน้าเบาลูกน้องลูกน้องเดี๋ยวแต่เบิด บ่ก่อศาลาศาลา ศาลาหรือว่าที่พักนี่ได้ได้บุญทั้งกลางเว้นคืนไหนเพราะว่ากลางเว้นก็ได้อยู่ กลางคืนก็ได้อยู่ ผู้ใดมาก็ได้อาศัยหมดนั่นว่า สิ่งที่ได้นอนหลับยังได้บุญเด้ ผู้ใดได้เฮ็ดศาลาได้เฮ็ดเป็นสาธารณะไว้สถานที่สาธารณะไว้ แม้แต่เฮานอนหลับอยู่หรือว่าเฮา อยู่ไสก็ตามผู้ใดได้มาอยู่หม้องเฮาเฮ็ดเฮาสร้างถือว่า เฮามีส่วนเลย เฮามีส่วนให้ให้บุญ หรือว่าให้ให้ความสุขแก่ผู้มาอาศัย ตัวนี้อาตมาก็เชื่ออยู่ โอ้ยไปหม้องบ่มีที่พักที่อาศัยทุกข์แท้เด้อ บ่มีศาลาแม้แต่ศาลาข้างทางเด้อแม่นศาลาข้างทางคือบ้านเฮาศาลา อิหยังก็ริมทางนะไปแล้วหม้องบ่มีเว้ยสมัยนึงไปทางภาคตะวันออก ภาคตะวันออกไปย่าง เคยย่างแต่อีสานไปย่างทางตะวันออกก็น่าว่าแถวชลบุรีแถว โอ้ยเป็นเมืองเจริญเว้ย แต่ก่อนว่าหรือบางหม่องจะมีอยู่เดี๋ยวย่างฝนตกห่ำไหม ฝนตกห่ำหาศาลาสิสนก็บ่มีไหม มันบ่คือบ้านเฮาเว้ย สิแวย่างข้างทางไปสนศาลาก็บ่เห็นศาลาสิแวเห็นคนก็บ่คือปานใดเขาก็บ่นิมนต์ปานใด ก็คือหลายอย่างย่างตากฝนไป <coughs> ไปพ้อห่มห่มสน กกสนนั่นแหละกกสนใบน้อยๆ <laughs> ไปสนเหมือนโอ้ยสั่นดดๆๆคือฮอดบ้านเฮาโอ้เห็นนั่นอานิสงส์มันเลยศาลาข้างทางก็ได้ สำหรับคนจรไปจรมาบ่มีดีมีเนาะ ไปนั่งไปพักไปเซา แค่นั้นก็ยังเป็นประโยชน์เด้ เป็นประโยชน์ในบุญทั้งกลางเว็นกลางคืนสร้างศาลา จังได๋ผู้ใดพากันเฮ็ดนั่นบ่ธรรมดาเด้ นั่งอยู่ก็ได้บุญนอนอยู่ก็ได้บุญหลับอยู่ก็ได้บุญ คันเฮาได้เฮ็ดไว้ว่า บ่ธรรมดาผู้ใดมาใส่ ประโยชน์เฮาได้บุญนำเบิดเข้ามาให้ทานเฮาก็มีส่วนแห่งบุญ เข้ามารักษาศีลปฏิบัติธรรมเฮาก็มีส่วนแห่งบุญ แม้แต่มานอนซ้ำนี่เองก็มีส่วนแห่งบุญผู้เฮ็ดว่าอย่างที่สอง ในบุญทั้งกลางเว็นก็คือ อันที่สามมีหยังนะคนนี้กัน ในบุญทั้งเว้นก็คือ เอาเว้ย บ่โหตอบง่ายโพด ตอบแบบบ่ต้องคิดหลาย อันที่สามที่ได้บุญทั้งเว้นคือคือเฮ็ดถนนสร้างถนน สมัยก่อนเนี่ยคนมันมีเครื่องมืออย่างหลายนะการไปการมาก็บ่สะดวกใส่แห้งเท่านี้แหล้ว เฮ็ดถนนหนทางทางทางขุดทางทางทางแต่งทางคนไปคนมา ผู้ใดเดินมาเหยียบทางเข้าไป มาเหยียบทางที่เขาเฮ็ดไว้ไปโอ้ยเฮาได้บุญนำเบิด แต่ทางไหนมันกันดารนะทางโคกทางกันดารเฮาไปเฮ็ดไปยังไงไปทางไปแปลงให้คือพวกเขาเฮ็ดนี่นะ อืมเพื่อก็ได้เฮ็ดอยู่เห็นบ่ทาง พาบิณฑบาต ย่างผ่านให้หน้า ย่างผ่านตรงหน้าย่างผ่านป่าผ่านหยังมันหกกับกระทางออก ในบุญได้หน่อยบุญทับบาทอะไรบุญนั่นเองคือ แต่ทางนี้ไงสมผู้ใดเป็นมี ศรัทธาสร้างทาง สร้างทางคอนกรีตสร้างทางลาดยาง สร้างทางโลล่างให้นะไปวัดหรือไปในสถานที่ใดก็ตามให้คนได้เที่ยว ที่ไปมาสะดวกนะ หรือว่าถนนหนทางก็ได้มันเป็นหลุมเป็นบ่อ มันบ่ดีสมัยก่อนไปขุดไปถมนะห่วยในบุญในผู้เฮ็ดจังซั่น แล้วยุคสมัยก็เปลี่ยนไปไปสู่มือไม่แนวในนี้กันนำมาเป็นน้ำหมอทางบ่ดีแต่ว่าล่อล่ออบตล่อ ล่ออบตล่อ เจ้าหน้าที่มาเฮ็ดว่าซั่น เออสิช่วยกันเฮ็ดช่วยกันกันยากอยู่เด้จะเกรงใจกันโอ้ต้องให้เพิ่นอนุมัติก่อนเนี่ยเพิ่นว่าจังซั่นสิต้องขอ เวลาอย่างเลยนี่ก็ได้ มันยังว่าไปบิณฑบาตทางน้ำท่วมเพียงเกือบเครื่องแข่งเว้ยอยู่ในบ้าน บ้านแถวเฮานี่ล่ะแถวบ้านใดล่ะ ย่างอ้อมไปย่างแต่สิเขากำลังเฮือนไม่ออกมันไปบ่ได้มันท่วมหลาย ไม่ออกก็จมนี่โตนจนเฮ็ดจังได๋อาจารย์จังได๋ หาเรือหน่อยไว้ตอนนี้คือ คือในใจบ่บอกดอกว่าก็เลยว่าไม่บอกหอยเอาหินมาใส่สิบ่ดีพ่อไว้วะ ซอยกันบนรถสองรถหินลูกรังหรือว่าหินดำเขานี่นะว่า ดีแล้วอาจารย์มัน คิดกันเด้อพิจารณากันเด้อมันนะ อาตมาไปบอกว่าบ่โดนแต่เลยไผบุญมาเทให้ มันซอยสับมาเทใส่ย่างได้ว่าโอ้เป็นน้ำข่อยเว้าตัวเนี่ย จะเป็นห่อนทั้งอบตเลยครับ นะว่าได้บุญทั้งเว้นทั้งคืนเฮ็ดถนนสร้างถนนซ่อมถนน เฮาบ่ได้อยากได้บุญก็ซ่อมที่ถนนของมาวัดเฮานี่ให้โอกาสซ่อมบ่ได้ผ่านนั่นดอกบ่ได้เฮ็ดมันเป็นถุงมันถมเอา มันอยากได้บุญว่าอยากได้บุญทั้งเว้นทั้งคืน หาหินมาถม เป็นหลุมเป็นบ่อยังเป็นการสร้างบารมีนี่นะ แต่จักอย่างนะ ขุดน้ำบ่อก่อศาลาสร้างถนน เออที่สามอันที่สี่อันที่บอกอันที่สี่ก็ปลูกกกใหม่ ปลูกกกใหม่เป็นท่า ในบุญทั้งเว้นคืนในกกใหม่ กกใหม่กินผล คนไปกินกันได้บุญนกไปกินกันได้บุญ คนไปอยู่ห่มกันได้บุญนกไปอยู่ห่มกันได้บุญทั้งกลางเว้นกลางคืน ได้อาศัยมันว่าปลูกกกใหม่เป็นทาง มันกกใหม่ดอกกับคนไปเห็น ดอกมันงามใจดีเข้ากับได้บุญแล้ว โอ้ยผู้ใดปลูกโอ้ก็มางามแท้ ผู้ใดมาเห็นผู้ใดมาเกี่ยวข้องได้เห็นเกิดความรู้สึกดีๆเฮาผู้ใดเฮ็ดก็มีส่วนแห่งบุญมันว่า คืออยู่บ่ไม่แหละ ผู้เฒ่าโบราณว่าหรือผู้เจ้าก็ว่าอยู่ แต่เป็นบาลีนะเว้ยเรานี่เขามาแปลเป็นภาษาเฮา ธรรมะอืม คิดเบิ่งก็คือของเพิ่นอยู่มัน นั่งอยู่กันได้บุญนอนอยู่กันได้บุญโอ้คนได้อาศัยประจำ ขุดน้ำบ่อก่อศาลาสร้างถนน หนทางปลูกต้นไม้เป็นทาง มีบุญทั้งเว้นกลางคืน ที่เพิ่นบอกไปอีกว่าพยาบาลผู้เฒ่า <laughs> ตัวหนึ่งนั่นตัวนี้ก็ยากแน่แล้วตัวนี้ผู้ใดมีผู้เฒ่าโอ้มันธรรมดาเลย ในทั้งบุญทั้งบาปทั้งเว้นกลางคืนว่าแต่ละผู้วงมีความอดทน นะทั้งว่าเฮาสิ ผู้ใดอยากได้บุญมื้อเด้อ กินข้าวแล้วเพิ่นพาไปเบิ่งหม่องมันเนาะได้ต้นไม้มา ปลูกไว้เป็นอนุสรณ์พุทธต้น ทุกคนสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบโอ้ยพอดีตัวละพุทธต้น พุทธต้นกลัวๆอืม เตรียมตัว อ่ะรับพร สัพพโลกวินิโมโตสัพพสันตาภวาทิโตสัพพเวรมติ โตนิพุโตจตุวังภวสัพพิติโย ชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเต วันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาน เวสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธัมมา อายุวโนสุขังปารัง